สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาอัปเดตข่าวข่าวนะคะ บนวงการบันเทิงจีนกันค่ะ ก็มีประเด็นเนาะที่น่าสนใจขึ้น feed ด้วยนะคะ วันนี้ว่าระหว่างเจิ้นซุนซีกับอ๋าวรุ่ยเผิงนะคะ ใครชอบไป๋ลู่มากกว่ากันค่ะ <laughs> โอ้โอเค เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของผู้วิเคราะห์นะคะ ว่าเขาพูดว่าอย่างไรและเดี๋ยวแอดวานก็ต้องถามเพื่อนๆที่เมืองไทยด้วยนะคะ ว่ามีความคิดเห็นเป็นประการใดค่ะสำหรับไป๋ลู่นั้นนะคะ ก็เป็นนักแสดงหญิงผู้ที่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูงในวงการบันเทิงจีนนะคะ มีเสน่ห์ไม่เพียงแต่ในการแสดงอันยอดเยี่ยมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าบุคลิกภาพแล้วก็นิสัยนะคะ รวมทั้งทักษะของความสัมพันธ์นะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าระหว่างบุคคลเนี่ย คือเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมากๆเลยนะคะ อี้เจิ้งเองนะคะ ก็ชื่นชมไป๋ลู่อย่างสุดซึ้งเลยนะคะ แหม อีเจิ้งมาทุกงานนะคะในทักษะการแสดงอันโดดเด่นของไป๋ลู่แล้วก็ความสามารถในการสลับบทบาทนะคะ ระหว่างชิงอี้และฮั่วตันนะคะ ได้อย่างคล่องแคล่วก็คือเป็นคำเปรียบเทียบว่าให้ไป๋ลู่เล่นบทอะไรเธอก็เล่นได้นะคะ มีนิสัยการทำงานขยันขันแข็ง แล้วก็มีความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละนะคะ แม้ในยามที่อากาศหนาวค่ะ เธอนั้นฝึกฝนนะคะ แล้วก็ท่องบทล่วงหน้า จนได้รับคำชมนะคะ จากครูสอนศิลปะการต่อสู้ แล้วก็ครูสอนมารยาทที่อยู่ในกองถ่ายนะคะ ด้วยละครสามเรื่องนะคะ ที่กำลังจะ on air นะคะ ไป๋ลู่ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีนะคะ แห่งละครโทรทัศน์ไปแล้ว เป็นนักแสดงหญิงแห่งเหิงเตียนค่ะ ก็ตั้งถิ่นฐานที่เหิงเตียนไปเลยนะคะ ก็คือถ่ายทำไม่มีวันหยุดเลย แล้วไป๋ลู่เองก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการโปรโมทซีรีส์เรื่องใหม่ๆของเธอนะคะเมื่อพูดถึงปฏิสัมพันธ์นะคะของไป๋ลู่กับดาราชายนะคะ ก็แน่นอนก็พระเอกที่เคยแสดงร่วมกันนะคะ ระหว่างอ๋าวรุ่ยเผิงกับเจิ้นซุนซีค่ะ ถือเป็นนะคะอีกหนึ่งตัวละครที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงมากๆอ๋าวรุ่ยเผิงนั้นนะคะ ปรากฏตัวร่วมกับไป๋ลู่หลายครั้งเลย เพื่อโปรโมทละครนะคะ เรื่องที่พวกเขาแสดงด้วยกันเป็นแนวเสียนเสียนะคะ อย่างในรายการ Running Man เนี่ยก็คืออ๋าวรุ่ยเผิงใส่ใจไป๋ลู่มาก กังวลว่านะคะไป๋ลู่นั้นจะถูกแบบว่าหลอกได้ง่ายนะคะ เวลาเล่นเกมแล้วมีกิจกรรม เขาก็ถ่ายรูปแล้วก็ชื่นชอบความงามนะคะ ของไป๋ลู่แล้วก็ฝึกฝนท่าทางมือสำหรับเพลงนะคะ ก็คือเต้นด้วยกันอะไรด้วยกันด้วยค่ะ ช่วยโปรโมทเพลงของเธออย่างกระตือรือร้นนะคะ ถึงกับย่อตัวลงถ่ายรูปเธอด้วย ซึ่งปฏิสัมพันธ์เหล่านี้ก็โอ้โหน่ารักเหลือเกินค่ะ ชาวเน็ตมีความเห็นที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็บอกว่า เห็นได้ชัดว่าอ๋าวรุ่ยเผิงสนใจไป๋ลู่อย่างแท้จริง การกระทำของเขามันชัดเจนมากเลยนะคะ บางคนก็แย้งว่าบางทีเขาอาจจะแค่โปรโมทละครเรื่องที่เขาเล่นด้วยกันสร้างกระแสขึ้นมาก็ได้ แต่ในความคิดเห็นของบล็อกเกอร์ท่านนี้นะคะ เขาบอกว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเนี่ยการกระทำของอ๋าวรุ่ยเผิงก็สื่อถึงความเป็นห่วงความเอาใจใส่ความห่วงใยนะคะ ที่เขามีต่อไป๋ลู่ได้อย่างชัดเจนค่ะต่อมาเป็นขุนเจิ้งซุนซีนะคะ ก็บอกว่าเขานั้นเรียกได้ว่าพบไป๋ลู่ในกองถ่ายนะคะ แล้วก็ไป๋ลู่ก็ได้แนะนำให้เขามารับบทเป็นพระเอกเนาะอย่างในเรื่องไอ้เนี่ยค่ะ เคราะห์สวรรค์ทันลักษ์ด้วยนะคะ ไป๋ลู่โปรโมทเพลงของเขาแล้วก็ชื่นชมความทุ่มเทนะคะ ซึ่งตัวของคุณเจิ้งซุนซีก็ชื่นชมไป๋ลู่ในเรื่องของความทุ่มเทแล้วก็การทำงานหนักของไป๋ลู่เช่นเดียวกัน แล้วก็ช่วยไป๋ลู่โปรโมทเพลงของเธอด้วยนะคะ ถึงกับถือหมอนให้เธอในกองถ่ายเพื่อป้องกันไม่ให้ไป๋ลู่นั้นเผลอหลับไปนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อไป๋ลู่เริ่มจับมือนะคะ เขาก็จะผละออกอย่างรวดเร็วแล้วก็รักษาระยะห่างเอาไว้นะคะ รายละเอียดนี้ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดทางโลกออนไลน์ค่ะ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ นี่หมายความว่าเจิ้งซุนซีนั้นไม่มีความรู้สึกโรแมนติกให้กับไป๋ลู่เลยหรออะไรเงี้ย บางคนก็คาดเดาว่าไม่หรอก บางทีเขาอาจจะลังเลที่จะแบบเอ่อปรากฏตัวต่อสาธารณะอะไรเงี้ยนะคะ ฉันก็คือบล็อกเกอร์อะไรเงี้ย เขาก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะบุคลิกของเจิ้งซุนซี หรือสถานการณ์ในขณะนั้นก็ได้ แล้วก็เราไม่สามารถจะไปตัดสินทัศนคติของเขาที่มีต่อต่อไป๋ลู่ได้นะคะ จากเหตุการณ์เพียงแค่นั้นค่ะซึ่งจริงๆแล้วเราจะได้เห็นว่าหลังจากที่มีกระแสเนาะติติงเป็นคำถามเรื่องที่ว่าเออเจิ้งซุนซีไม่ไม่แบบไม่อยากจะมีอะไรนะ ไม่อยากจะมีการใกล้ชิดอะไรมากมายเวลาที่ปรากฏตัวต่อสาธารณะนะคะ ดังนั้นในช่วงหลังเวลาที่ออกอีเวนต์ด้วยกันเนี่ยทำให้เจิ้งซุนซีเปลี่ยนไปนะคะ เขานั้นแบบสัมผัสไป๋ลู่เยอะมาก แล้วก็แบบให้ความเป็นห่วงเป็นใยไป๋ลู่มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แสดงว่าเจิ้งซุนซีเองก็เป็นคนที่แบบติดตามโลกของโซเชียลมีเดียอย่างแน่นๆเลยนะคะ ดังนั้นเขาก็ได้ยินว่าเออชาวเน็ตกำลังพูดคุยเรื่องอะไรกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเขากับไป๋ลู่ทำให้การปรากฏตัวครั้งต่อๆมาไม่ว่าจะเป็นใน Hello Saturday หรือว่าอีเวนต์อื่นๆ ก็จะทำให้เราเห็นโมเมนต์นะคะ ระหว่างเจิ้งซุนซีกับไป๋ลู่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ อย่างไรก็ตามโดยรวมแล้วนะคะ ก็ทางด้านของบล็อกเกอร์ท่านเนี้ยที่เป็นผู้เขียนนะคะ วิเคราะห์ขึ้นมาเขาบอกว่าเขาคิดว่าอ๋าวรุ่ยเผิงนะคะ แสดงความเอาใจใส่ความห่วงใยความรักต่อไป๋ลู่มากกว่าเจิ้งซุนซีนะคะ ในขณะที่เจิ้งซุนซีและไป๋ลู่นั้นมีความสัมพันธ์กันในแบบ การทำงานที่สบายๆมากกว่านะคะ ไม่ได้มี ความลึกซึ้งอะไรในการดูแลไป๋ลู่ของเจิ้งซุนซีนะคะก็เอาเป็นว่านะคะใครบ้างจะไม่ชอบเนาะความมีชีวิตชีวาความร่าเริงความสวยงามมองโลกในแง่ดีนะคะทุ่มเทเอาใจใส่ขยันการงานแข่งขันอย่างไป๋ลู่ของพวกเรานะคะซึ่งแอดวานก็เชื่อว่าในอนาคตการแสดงของไป๋ลู่ยังคงสดใสมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังหวังว่าเธอก็จะได้พบรักแท้แต่ก็ยากหน่อยเธอเป็นค่ะผู้ที่ตั้งหลักปักฐานอยู่ในเหิงเตียนนะเพื่อนๆจะไปพบรักแท้อะไรยังไงได้นะคะก็จิ้นไปเรื่อยๆจิ้นไปเรื่อยๆกับพระเอกนะคะของซีรีส์ที่เธอแสดงด้วยไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะเสน่ห์ของไป๋ลู่นั้นหลากหลายมากเลยนะคะไม่มีข้อสงสัยใดๆแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรความทุ่มเทของไป๋ลู่ก็เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคนแล้วนะคะส่วนเรื่องทักษะการแสดงบอกได้เลยไป๋ลู่นี่ก็ยืนหนึ่งอยู่เสมอในตอนนี้แล้วเธอแสดงได้ทุกบทบาทเลยนะคะมีเสน่ห์เฉพาะตัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ไป๋ลู่ด้วยเนาะแล้วก็จิ้นกันแต่พอดีนะคะพอต้องดูด้วยอ่ะไป๋ลู่คือเสร็จจากเรื่องนี้ปุ๊บก็เข้ากองถ่ายเรื่องโน้นเลยนะคะเรื่องอื่นแล้วก็ไปต่อเรื่องโน้นเรื่องโน้นคือจะเอาเวลาที่ไหนไปแบบเออคบใครดูใครอย่าง อย่างมีเวลาเนาะคนเราจะคบกันมันก็ต้องมีเวลาก่อนนะเออเพราะฉะนั้นเราก็จิ้นกันแต่พอดีนะอย่าไปแบบทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเพื่อนๆที่เมืองไทยคิดว่ายังไงเอ่ยถ้าเพื่อนๆคิดว่าระหว่างเอาเฉพาะที่เป็นคอนเทนต์อยู่เนาะอ๋าวรุ่ยเผิงกับเจิ้งซุนซีเนี่ยค่ะเพื่อนๆที่เมืองไทยคิดว่านะคะท่านใดที่ให้ความใส่ใจแล้วก็ดูเหมือนว่าจะจะ เขาใช้คำว่าอะไรดีอ่ะจะชอบจะรักไป๋ลู่อะไรเงี้ยเออเพื่อนๆคิดว่าคนไหนอะไรยังไงนะคะก็เออคิดกันเล่นๆเออดูจากสิ่งที่เราเห็นผ่านหน้าจอแล้วกันนะคะไม่รู้ว่าเป็นการแสดงอะไรหรือเปล่าแต่อย่างน้อยพวกเขาก็มีปฏิสัมพันธ์กันจริงๆอ่ะในช่วงที่ไปออกอีเวนต์หรือว่าในช่วงที่ไปออกวาไรตี้ด้วยกันนะคะก็พวกเราจับจุดอะไรได้บ้างยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะมาร่วมแชร์ความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะแล้วก็อยากให้แอดวานทำคอนเทนต์เกี่ยวกับใครนะคะดาราท่านใดก็สามารถที่จะมาใส่ชื่อในช่องคอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแอดวานจะเอาคอนเทนต์มาในในจุดที่มันขึ้นฟีดเป็นข่าวที่ขึ้นฟีดนะคะโดยเฉพาะของบน Sohu Entertainment เนี่ยแอดวานก็จะเก็บมาเล่าให้เพื่อนๆที่เมืองไทยฟังแทบจะแทบคือทุกวันนี้เยอะมากเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันมีช่อง YouTube ของแอดวานอยู่หลายช่องนะคะแอดวานก็ลงคอนเทนต์ไม่ซ้ำกันเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะได้รู้นะคะอัปเดตเยอะแยะมากเลยค่ะก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะทุกๆช่องทางเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ